ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้มาอีกแล้วสำหรับหรรษาฟาร์มนะครับพี่น้องครับวัวงามวัว F นี่แหละมื้อนี้มีมาให้พี่ให้น้องนี่ได้รับชมอยู่นี่8โตวนะครับเด้อพี่น้องครับ ก็มีนี่แหละครับแม่ท้องกับมีนะครับเด้อนี่แหละแม่ท้องครับพี่น้องครับแล้วก็ในส่วนของหมูสาวน้อยอยู่นี่ก็หลายครับแล้วก็ ตามด้วยทีเด็ดนี่แหละครับ หมูตอนครับพี่น้องตัวนี้ผู้ใดอยากจะได้ ตัวนี้เป็นวัว F2 นะครับพี่น้องครับนี่แหละตัว ย่างหนาย่างตันอ้วนๆนี่แหละครับพี่น้องนี่ผู้ใดอยากจะได้ก็ รอติดตามไว้เลยนะครับนอกบ้านลูกพอใดแล้วก็ เพิ่นจะเปิดราคาไว้เท่าใดนะครับ นี่ F2 นะครับเด้อ เอาสำหรับหรรษาฟาร์มนะครับพิกัดกับยุทีบ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ ก่อนอื่นก็จะที่พาพี่พระนองไปพูดคุยกับทางน้องแตงกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแตงมื้อนี้มีมาให้งัวแดงล้วนๆนะครับอยู่ในคอกมีอีกบ่ครับนี่
บอค่ะ
มีแต่อยู่ข้างนอกนะครับเด้อ จะเริ่มจากตัวไหนก่อนครับนี่
โตะคุณก็ไง
เอาตัวนี้นะครับเนาะ ตัวหมูตอนนี่เอาไว้เป็นไฮไลท์นะครับ พี่น้องครับนี่ทีเด็ดนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ อ่ะตัวนี้นะครับ F1 นี่แหละครับพี่น้องหมายเลข 299 เอาแดงดีเลยล่ะตัวนี้พี่น้อง เอาน้องแตงตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับจักเดือนละ
7 เดือนค่ะ
7 เดือนลูกของ
ลูกของ SK520
ไอ้มดแดงนะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้ งัวสาวน้อยนะครับพี่น้องครับอายุ 7 เดือน SK520 นะครับเฮ็ดเขาตีเบอร์จุด F ให้เรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องครับ อยากจะได้ตัวนี้งัวสาวหน่อยเนาะซึ่งงัว F อยู่นี่ก็ถือว่าราคาบ่สูงนะครับพี่น้องครับเหมาะสำหรับมือใหม่อยากจะเลี้ยงสายพัฒนานะครับพี่น้องเอา ก็เล่นแบบ ใส่เล็กๆไปก้อนก็ได้ครับพี่น้องครับราคาไม่แรงหรอกตะเก้าครับ ตัวนี้น้องแตงเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
49,000ค่ะ
เนี่ยเห็นว่าพี่น้องครับ49,000ครับก็ได้งัว F ไปเลี้ยงไปพัฒนาคือกันครับผมนี่ อยากจะได้พอใดนะครับพี่น้องครับเอาไปต่อยอดก็ได้เลยแหละครับพี่น้องครับนี่ ตัวนี้ส้นสูงแตงได้วัดไปครับนี่
บ่ค่ะบ่ทันได้วัด แต่ว่าสูงประมาณ127 128นี่ล่ะค่ะ
เกือบ130นะครับพี่น้องครับเอา127 128น่าจะได้ครับ นี่แหละขอขาดำๆนี่แหละครับพี่น้อง49,000นะครับเด้อตัวนี้ ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีค่ะ
ไม่มีนะครับพี่น้องครับเอาส่วนท้ายครับผม นี่ ส่วนท้ายจิ๋มเป็นอย่างไรเดี๋ยวสิพาเบิ้งทางนี้นะครับพี่น้อง เอาอยากจะได้กะติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ครับผม
063
ครับ
731 4035
ครับ
แล้วก็ Facebook หรรษาฟาร์มค่ะ
นี่นะครับพี่น้องครับวัว F1 สาวน้อยตัวแรกนะครับเด้อนี่แหละ เอา มากะมาเอาครับพี่น้องครับ นี่หัวหน่อยอยู่น้ำกันกับธรรมดาครับผม เบิ่งเอาพี่น้อง ตัวแรกครับตัวต่อไปแตงจะแนะนำตัวไหนครับ
ตัวนี้ไงค่ะ
เอาตัวนี้บักยาวด้วยครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ส้นสูง 130 130บวกได้ละพี่น้องครับล้นธรรมชาติตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้โลนธรรมชาติ แจ็คพอต100 ล้านค่ะ
แจ็คพอต100 ล้านนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละ ตัวนี้หัวจักเดือนเหรอครับนี่
ปีหนึ่งค่ะ
1 ปีนะครับอันนี้หัวล้นๆธรรมชาติว่าได้เห็ดเขานะครับเด้อ นี่แหละอยากจะได้ทายาทของแจ็คพอต100 ล้านครับผมนี่ เบิ้งเอาครับพี่น้อง เอาจะให้เบิ้งความยาวของตัวนี้นะครับพี่น้องครับเป็นวัวที่ตัวยาวมากๆนะครับเด้อ เดี๋ยวอันไว้หากันครับพี่น้องครับ นี่ ท่านหนึ่งมา ไป นี่นะครับเนาะ เอาจังไงตัวแจ็คพอตตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
59,000ค่ะ
59,000นะครับพี่น้องครับตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละส่วนหน้าหูสันๆกินๆนี่แหละครับผมแล้วก็ลักษณะเด่นผู้ใดมัก โลนธรรมชาตินะครับพี่น้องครับนี่เอาตัวนี้ไปเลยนะครับนี่กีบเล็บพวกเหนียงข้อกับเบิ้งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะพายางไปเบิ้งส้นดากนะครับพี่น้องครับ นี่ ส่วนท้ายเป็นอย่างไรนะครับเนาะ นี่แหละจิ้มดำๆนี่แหละครับพี่น้อง เห็นชัดป่ะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ้งด้านข้างด้านนี้นะครับเด้อนี่แหละเอา เป็นจังไดครับพี่น้องเบิ้งเอา59,000ต่อรองได้นะครับแล้วก็อยู่นี่ของน้องแตงนี่ส่งฟรีภาคอีสานตัวเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ส่งฟรีภาคอีสานนะครับเด้อพี่น้องเอา มักแบบนี้มาเอาครับผม เห็นชัดป่ะครับพี่น้อง อึ๊บ แผ่นหลังเบิ้งเอาครับ นี่นะครับเด้อ59,000ครับผม เอามักตัวนี้ก็มาเอาครับตัวต่อไปครับน้องแตง
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เป็น F1304 นะครับพี่น้องครับอันนี้เห็ดเขาแล้วก็ เอาตัวนี้ ลูกพ่อไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ลูก SK520 ค่ะ
SK520 ลูกไอ้มดแดงจักเดือนหรอครับพ่อปีไป
ได้ ประมาณ11 เดือนถึงปีหนึ่งค่ะ
11 เดือนถึงปีหนึ่งครับพี่น้องอ๋อจะเห็น2ตัวนะครับพี่น้องครับ F1 ทั้งคู่เนี่ยแหละลูกแจ็คพอตกับลูกมดแดงครับผมมักแบบนี้มาเอาครับ ตัวนี้แตงเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้59,000ค่ะ
59,000แต่มาคู่นี้สำคัญเนาะ
ค่ะ
เอาใครอยากจะได้คู่นี้ครับพี่น้องครับ ก็น่าจะมีรถพิเศษให้แหละครับผมนี่ สวยๆทั้งคู่เนาะ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้เบื้องเล็บนะครับเนาะ ตัวนี้ เบื้องการเดินการยางครับผม นี่แหละลูกของไอ้มดแดงนะครับเด้อ นี่เดี๋ยวจะพาเบื้องทางท้ายครับผม ตัวนี้หางยาวดีๆนะครับพี่น้องครับ มาที่น้ำเบื้องดากพี่น้องเอ้ยเอา นี่แหละครับ59,000ทั้งคู่เด้อพี่น้องครับนี่อยากจะได้มาต่อเครื่องบนนี่ขอบหูจิ้มนี่ดำดีโพดครับพี่น้องครับ ดำสนิทได้ละ กีบเล็บดีๆเด้อครับเด้อ
มันหนังหูหูเดี๋ยวมันหนังตื่น
ตื่นกล้องซื่อๆนะครับพี่น้องครับเมื่อกี้ก็ยืนดีๆอยู่ดิเอา นี่นะครับเด้อเอาอยากจะได้ตัวนี้ครับพี่น้องครับเบิ้งใส่กันชัดๆเอา59,000ทั้งคู่นะครับเนาะ นี่แหละว่ามีตำหนิทั้งคู่นะครับพี่น้องครับส่งฟรีทั่วอีสานอยากจะได้อยากจะหาง้อเอฟสายพัฒนาทีราคาบ่สูงครับเขามาเบิ้งอยู่หันสาฟาร์มนะครับ แม่นบ่เห็นชุดนี้ก็ เพิ่นก็สิมีงัวมาให้ตลอดละก็สิมีลักษณะแบบนี้หลายเด้อครับเด้อพี่น้องนี่แหละบางที่ก็สิมีงัว ท้องมาให้พี่น้องได้เลือกชมคือกันครับเอาต่อไปครับน้องแตง
ปุ่นค่ะ
หมายเลข305เด้อครับพี่น้องครับทางนี้ก็สิมีอีก2ตัวนะครับเนาะ ตัวนี้ มาดูกันว่าลูกพ่อไหนบ้างพ่อแดงดีตัวพี่น้อง2ตัวนี้ไหม เอาตัวนี้ก่อนเนาะครับน้องแตงเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้เป็น F1 หมายเลข305นะครับว่าน่าจะ 6-7 เดือนเพียงตัวนี้ถึงบ่
ค่ะ7 เดือน
ประมาณ7 เดือนนะครับพี่น้อง นี่แหละเอาผู้ใดมักทรงนี่ครับพี่น้อง
พึ่งยานม
ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับนี่
CY096 ค่ะ
ตัวนี้ลูก CY ด้วยครับพี่น้องครับ CY096 เอาเบิ้ง สีเบิ้งไทยเอานะครับพี่น้องครับ นี่ส้นสูงกันอาจจะประมาณ125ได้ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับแต่
ว่าไว้55,000ค่ะ
55,000ได้ครับพี่น้องครับ เบิ้งทายเดินทายยางไปน้ำครับผม55,000เนาะ นี่เขาครับพี่น้องครับ แผ่นหลังเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ดูด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ พี่น้องเห็นชัดว่าด้านข้างนี้ นี่นะครับเด้อ
เพิ่งจะยานมมา
เบิ้ง งัวหน่อยเพิ่งหย่านมนะครับ ดูด้านข้าง เดี๋ยวที่น้ำเบื้องท้ายครับพี่น้องนี่ นี่แหละส่วนท้ายนะครับเด้อ พี่น้องเห็นชัดบ่ครับผม ส่วนท้ายนะครับเนาะ เอา55,000เด้อครับพี่น้องเด้อเอา จิ๋มดำดีโพดครับนี่แหละหางกับเบื้องเอาครับผม เดี๋ยวจะให้ดูตูดดูจิ๋มนี่ดำสนิทเลยแหละพี่น้อง เบื้องเอาครับ นี่ใครชอบแบบนี้มาเอาเลยเด้อครับเด้อง้อ F1 ครับผม สวยๆงามๆทุกตัวโดยเฉพาะเพื่อจะเน้นในเรื่องของ สีที่เป็นง้อแดงนะครับพี่น้องครับอยู่นี่ F1 ต่อไปหมายเลข302ตัวนี้โครงสร้างสูงใหญ่130กว่าแล้วล่ะครับพี่น้องตัวนี้สูงใหญ่เด้อครับเด้ออันนี้พอปีไปครับง้อตัวนี้
ได้ปีหนึ่งเต็มค่ะ
1 ปีนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีความลึกแล้วก็ความยาวขึ้นกันนะครับพี่น้องครับเห็ดเขาเรียบร้อยลูกพ่อได้ครับตัวนี้
เจมส์บอลค่ะ
เจมบอล007นะครับพี่น้องครับเอา อยากจะได้โครงสร้างสูงใหญ่ๆกับตัวนี้ครับงวดปีหนึ่ง นี่กระโหลกหนายาวๆหูสั้นๆครับผม เมืองกีบเรียบร้อยนะครับเนาะกีบสวยๆยุสุโตแล้วครับ หมายเลข302นะครับเนาะ ตัวนี้ส้นสูงน่าจะ135บวกด้วยพี่น้องเด้อตัวใหญ่อยู่ด้วยนี่ เบื้องด้านข้างด้านนี้ผมก็สียางวนให้พี่ให้น้องเบื้องทางท้ายนะครับเนาะ ท้ายเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องนี่เบื้องเอาพี่น้อง เห็น อาจจะเห็นนั่นชัดนะครับเนาะ นี่แหละตัวนี้แตงมาไว้เท่าไหร่ครับนี่
57,000ค่ะ
57,000นะครับพี่น้องครับตัวนี้แดงดีตัวแดงใหญ่พร้อมเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ้งมุมกว้างๆครับผม นี่เบิ้งเอามักตัวใดชอบตัวใดก็ทักมาได้ครับผม57,000นะครับเนาะ งวดทุกตัวอยู่นี่บ่มีตำหนินะน้องแตงเนาะ
บอค่ะรับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิ
แล้วก็วัคซีนลำปีพวกไข้พยาธิก็ฉีดครบเรียบร้อยแล้ว
โอ้ วัคซีนลำปีแล้วก็ถ่ายพยาธิทำให้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งทางพุ่นครับบัดนี้ เอางวดท้องก่อนนะน้องแตง
จ้ะงวดทองค่ะ
งวดท้องก่อนนะครับพี่น้องครับแล้วก็สิเอาไอ้ ตัวตันๆเนี่ยปิดท้ายนะครับเนาะนี่ จังคอยไปว่ากันนะครับพี่น้องเอา จะพามาดูวัวท้องนะครับเนาะ ตัวนี้ต้องบอกว่าตัวแดงดีทั้งตัวเลยเด้อครับพี่น้องครับแดงดีทั้งตัว ล่ะ ท้องพ่อได้ครับตัวนี้
ท้อง CY096 ค่ะได้ 8 เดือนแล้ว
ท้ องสิออกกับตัวนี้พี่น้อง8 เดือนท้องแก่แล้ว CY096 ตัวแม่ ท้องที่ไหนครับนี่
ท้อง2ค่ะ
ท้องที่2นะครับอันนี้กับตีเป็น F1 ให้แล้วเด้อครับเด้อพี่น้องครับตัวแม่เพิ่นนี่เอากันได้ตัวแม่กะสำหรับผู้ใดกำลังหางัวไปตี เป็น พัฒนานะครับพี่น้องครับลูกก็จะเป็น F2 ได้ถ้าเป็นตัวแม่นะครับเนาะตัวนี้น้องแตงสูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
สูงประมาณ 145
45 ได้ปะ
จ้ะ
โดยประมาณนะครับเด้อ เป็นวัวที่อ้วนนะครับพี่น้องครับอ้วนตันนี่แหละส่วนหน้าหูสั้นๆแล้วก็ หน้าอกไหล่กว้างๆนี่แหละเดี๋ยวจะพายางไปเบิ่งทางท้ายนะครับเด้อหลังแตกๆนี่ครับตัวนี้ เดี๋ยว อึบมันติเข่าห่มพี่น้อง นี่ส่วนหน้าครับผม ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะ นี่แหละหน้าอกเบิ้งเอาครับผม นี่นะครับเดี๋ยวจะให้เพิ่นดึงไปใส่แดดให้เบิ้งนะครับพี่น้องครับตั้งแต่เห็นได้ชัดพาเบิ้งทางถ่ายไปน้ำเนาะ นี่แหละ ตัวนี้ต้องบอกว่าผู้ใดมักง่วงเหงาหางใหญ่เด้อครับเด้อนี่ หางแขกคักๆเลยนี่ เอานี่จิ้ม เอาจิ้มบวมเลยพี่น้องครับ บัว8 เดือนใกล้จะคลอดแล้วเด้อพี่น้องครับนี่ อีกประมาณเดือนหนึ่งก็ได้กินน่องเลยละครับพี่น้อง เอาฟวงหางนะครับเนาะตัวนี้แตงว่าไว้เท่าไหร่ครับ
92,000ค่ะ
92,000นะครับพี่น้องครับผู้ใดมักงัวตัวแดงๆเนาะตัวนี้ 92,000นะครับเด้อเอานี่เห็นชัดไป แดงดีทั้งตัวแล้วครับอันนี้บ่มีตำหนินะครับเนาะ
บอค่ะ
ไม่มีตำหนิเอาเบื้องด้านนี้ครับพี่น้องครับแดงดีครับว่าครับนี่ ตันลึกเลยเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับเนาะ นี่92,000ครับนี่ ตัวอ้วนๆตันๆแบบนี้แหละพี่น้องมักบ่หูสั้นๆนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะให้เบื้องส่วนหน้าครับผม ดูส่วนหน้าเลยนะครับเนาะ นี่ เอาหน้าอึกเบื้องเอา92,000อยากจะได้ก็มาเอาครับ นมตัวนี้มีติ่งบ่ครับนี่เบื้องกัน
บ่มีค่ะ
บ่มีนะครับนมสีหัวเด้อสวยๆเลยแหละครับ ตัวนี้ว่าตันแล้วเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบื้อง F2 ตัวต่อไปพี่น้องทั้งตันใหญ่ก็นี่ครับผมนี่อยากจะได้ ซื้ออย่างน้อยนี่
นี่ตัวนี้เหลือตัวนี้
โอ้ตัวนี้ท่านเอาครับพี่น้องผมเห็นงัวงามมาเลยตัวฟังใส่รถเอา มีอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อเป็นวัว F1 นะครับพี่น้องครับ ติพามาเบิ้งตัวนี้นะครับเด้อท่านนี้ลูกนะ
ไปลูกไป
อึ๊บ หนึ่งเอาส่วนหน้าก่อนเลยคลิปหูขอบหูดำโบดเลยแหละครับผม นี่ ตัวนี้ก็สูง130กว่านะครับเด้อลำตัวก็ถือว่ายาวเลยแหละตัวนี้303นะครับตัวนี้ลูกพอได้ครับน้องแตง
เจมบอลค่ะ
เจมบอล007เจมบอลนี่มี2ตัวด้วยครับรอบนี้พี่น้องเอาอยากจะได้แบบนี้ ตัวนี้พอปีไหมครับ
ได้ปีหนึ่งค่ะ
ประมาณปีหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะ พาเบิ้งส่วนท้ายนะครับเห็นหูดำๆพี่น้องเมื่อกี้นี่จิ้มกระดำสนิทด้วยล่ะตัวนี้เนาะ303การเดินกะบ่มีตำหนินะครับพี่น้องครับ เบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเห็นปะ ทางนี้ไหมลูกอึ๊บเดินทางโน้น นี่ ตัวนี้แต่งมาไปเท่าไหร่ครับ
53,000ค่ะ
53,000นะครับพี่น้องเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วนี่แหละ หน้าตาเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องครับยาวๆคลิปหูดำๆเนาะยืนยกๆเนาะ ลำยาวๆพี่น้องผู้ใดมักเมาเลย53,000เนาะ นี่นะครับอยากจะได้เอา ตัวต่อไปครับผม นี่หมูตอนในเบื้องแท้ไปนี่ นี่นะครับ อย่างไปทางคุณหน่อยลูก อย่างทางคุณเร็ว เสียเห็นข้างนี้ อึ๊บไป นี่แหละครับ53,000เนาะ ต่อไปครับพี่น้องครับจะพาไปดูตัวอ้วนๆตันๆ F2 นะครับเด้อนี่แหละที่เด็ดนะครับเนาะ นี่แหละ เบื้องข้างนี้ก้อนก็ได้ครับพี่น้อง เอาน้องแตงตัวนี้นี่มีสื่อไหมครับตัวนี้
น้องไข่มุกค่ะ
น้องไข่มุกนะครับอายุเท่าไหร่ล่ะครับ
8 เดือนกว่าค่ะ
8 เดือนพี่น้องไข่มุก8 เดือนเป็นวัว F2 ลูกของพอตัวไหนครับ
CY096 ค่ะ
ลูก CY096 นะครับเด้ออันนี้โลนธรรมชาติหรือเห็ดเขาครับตัวนี้
เฮ็ดเขาค่ะ
ทำเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แผลหายสนิทดีแล้วนะครับเนาะ นี่เบื้องอรรถเนื้อหนังครับพี่น้องครับ ทึกๆใหญ่ๆไส้รถถังแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะพาเบื้องทางนี้ครับพี่น้องครับเอาดึงมาทางนี้ครับอันนี้ นี่แหละ นี่นะครับเด้อนี่นะครับเป็นวัว F2 นะครับเนาะ นี่แหละ ส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ครับแตงในวัดไป
บ่ทันวัดค่ะ
บ่ทันวัดนะครับพี่น้องก็ประมาณ130นะครับพี่น้องครับ
มัน
130บวกเนาะ แต่ว่าหลังแตกนะครับเด้อนี่แหละเนื้อหนังย่นๆเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วลูกของ CY096 นี่นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับพยัคฆ์ F2 ตัวนี้แตงว่าไว้เท่าไหร่ครับ
อยู่180,000ค่ะผู้ใดมักก็จังมาต่อหน้าคอก
180,000ผู้ใดมักอีหลีมาพูดมาคุยต่อรองเอาครับพี่น้องครับ
จ้าเพราะว่าบ่เคยเปิดจักเทื่อ
ตัวนี้บ่ได้เปิดจักเทือนะครับเพราะว่าอยากให้พี่น้องไม่เห็นตัวจริงๆนะครับพี่น้องครับนี่มักแล้วก็มันตัวใหญ่ตัวงามขึ้นในคลิปว่าครับพี่น้องมาพูดคุยกันเอาเนาะครับเนาะนี่แหละเบิ้งถ่ายยืนครับผมเอาจะให้เบิ้ง เลี้ยวขาครับพี่น้องครับนี่เนื้อหนังครับขาเป็นจังซี่อยู่จนๆนี่แหละหมายเลข309นะครับ F2 เอา ท้ายบึกแล้วก็ใหญ่ๆนะครับพี่น้องตัวนี้นี่แหละ เนื้อหนังอยู่ๆนะครับเด้อ นี่ดูด้านนี้ครับผมผู้ใดมักอยากจะได้นะครับเด้อ180,000เดี๋ยวจะพาเบิ้งส่วนท้ายเงาหางจิ้มดำๆนี่นะครับ นี่แผ่นหลังตัวนี้หลังแตกดีนะครับพี่น้องครับ เอานี่แหละพ่วงหางยางยาวครับ สวยๆเลยล่ะตัวนี้บ่มีตำหนินะครับพี่น้องครับ นมกะซีหัวเลยแหละครับ เอาดึงไว้หัวทางคนนี้ครับนี่ เอาจะให้เบื้องด้านข้างด้านอีกรอบนะครับเนาะ นี่ เอามักแบบนี้ชอบแบบนี้มาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับตัวอ้วนๆตันๆเลยล่ะตัวนี้เนาะ นี่ก็มีให้เลือกทั้ง F1 F2 แล้วก็งัวทองนะครับสำหรับ หรรษาฟาร์มครับผม เอา ชอบตัวใดมักตัวใดครับพี่น้องครับก็ให้พี่น้องโทรติดต่อสอบถามตามเบอร์อยู่หน้าจอตรงนี้แหละ แล้วก็ มื้อนี้มีแค่นี้น้องแตงเนาะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ Boonchoo Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ นี่เด้อเห็นชัดไปตัวนี้นี่ละ เอาเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าผมสิพาพี่พน้องไปเบิ้งคอกใดเปิดราคาอยู่หม่องใดก็ติดตามไว้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ